ครับ
วันเกิดที่ผ่านมาตรงกับวันวาเลนไทน์
ครับผม
มี meeting หลังจากนั้นด้วยเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับจริงๆจริงๆแล้ววันเกิดผมติดซ้อมครับ ซ้อมโปรเจกต์นี้แหละครับ Nine by Nine แล้วก็เลยเลื่อนเป็นการแบบงานวันเกิดของเราก็คือจัด fan meeting ครับ ในวันที่รู้สึกจะ 17 ที่ผ่านมาครับ
เป็นยังไงบ้างคะในวันงานบรรยากาศ
ดีรู้สึก โอ้ยมีทั้งเล่นเกมคือเหมือนกับว่ารอบนี้ผมแบบอินเป็นพิเศษ แล้วเป็นครั้งแรกที่เราลงมา plan เองทำอะไรเองแล้วก็แบบออกแบบอะไรต่างๆ เยอะมากครับ แล้วก็ทำด้วยตัวเองแล้วก็ทำให้แฟนคลับเราโดยที่แบบ ไม่ได้คิดอะไรเขาเลยแบบให้เขา
เป็นยังไงบ้างคะเลื่อนมาจากปีที่แล้วหรือว่าความจริงเราเหมือนวางแผนไว้นานแล้ว
ใช่ คือมันด้วยหลายสิ่งแหละครับ จริงๆ แล้วตอนนั้นอ่ะ ที่มันไม่ได้เพราะว่าคิวโปรเจกต์นี้แหละ แล้วตอนนั้นคือเราก็ยังบอกไม่ได้ว่าเราทำอะไรอยู่ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่า คิวมันยังไม่ได้จริงๆครับ ก็พูดได้แค่นี้ แต่นะวันนี้ไปถ้าพี่ๆสื่อถามก็จะบอกได้แล้วว่าปีนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ก็เรียกว่าทุ่มให้กับโปรเจกต์
ใช่ครับ ก็ตอนนี้คือทุ่มให้Nine by Nine ก่อนแล้วหลังจาก part ซีรีส์เสร็จนะครับ ก็อาจจะมีโปรเจกต์ตามๆมา เพราะจริงๆก็ยังมีผลงานของที่เราสัญญากันไว้รออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็เพิ่งเรียนจบมาเนาะเต็มตัวกับผลงานเลย
ใช่รู้สึกว่า Nine by Nine เข้ามาถูกจังหวะมาก เพราะ Nine by Nine กินเวลาเยอะเหลือเกินแบบการที่แบบว่าเราต้องทุ่มเทซ้อมหรือว่า ต้องให้เวลากับมันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้เราอยู่กับมันจริง ๆ ก็ เหนื่อยดีครับ แต่ผมสนุกสนุกมาก
อย่างที่พี่นุ้ยบอกเราต้องปฏิเสธงานในปีที่แล้วไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ปีนี้ผมแทบแบบโอ้โห ไม่ต่างกับตอนที่ทำ character พี่ยิมเลยครับ ที่ผมหายไปอะครับ
เสียดายไหมอย่างนี้เสียดายงานที่ต้องปฏิเสธไหม
ผมว่าก็ดีนะครับ มันก็เป็น pattern ของผมดีหมายถึงว่าจะทำอะไรทีนึงก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วพอมาถึงโปรเจกต์ Nine by Nine อย่างเงี้ยเรามีความไม่ถนัดด้านไหนไหมไม่ว่าจะเป็น
ครับ
acting เต้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า part เต้นสำหรับผมหนักสุด
เออ
เพราะว่า ร่างกายผมมันเก้งก้างอะครับ คือเราเป็นคนที่พื้นฐานเราสูงซึ่งคนสูงมันจะเต้นยาก เพราะว่าการจัดระเบียบร่างกายจะไม่เหมือนกับนักเต้นปกติ ก็ต้องใช้วิธีไปเรียนคลาสแยกคลาสเดี่ยว แล้วก็ พยายามให้หนักกว่าคนอื่นครับ เพื่อที่จะได้แบบพัฒนาการเท่า ๆกัน
เรียกว่าช่วงนี้ก็ทุ่มให้งานเต็ม
เต็มที่ครับ เต็มที่มากเลยแหละ อะไรครับ
กอบโกยไหมกับโปรเจกต์นี้
มันเรียกว่าเหมือนเราอยากได้แล้วอะ
เออ
เราเลยมีความแบบจะเอาให้ได้อะ
ส่งให้คนเบื้องหลังด้วย
เราไม่ยอมแพ้ อะไรครับ
ส่งต่อให้คนเบื้องหลังด้วยที่ผลักดันเรา
ใช่ ผมว่าทัศนคตินี้ attitude นี้สำหรับผมไม่มีอะไรผิดเลย ชอบมาก
หรือว่าต่างคนต่างไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็ ต้องยอมรับมันก็เทรดกันไปแหละครับแต่ว่า ผมว่าการที่เราเลือกแล้วบางครั้ง อยู่ที่การคุยกันมั้งครับ เราคุยกันให้รู้เรื่องว่าการแบ่งเวลาของเรามันอาจจะต้องจูนกันนิดหน่อยมันอาจจะไม่ได้น้อยลงหรอกครับแต่หมายถึงว่ามันอาจจะเป็นเวลามากขึ้นเพราะว่าคิวเรามันค่อนข้าง fix แบบ fix มากอะครับมันแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะคือ จริงๆมันก็การซ้อมเรามันแทบไม่ต่างกับศิลปินเมืองนอกเลยอะ
เขาเองก็เข้าใจใช่ไหมหรือเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกัน
เข้าใจครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องความเป็นห่วงเหมือนเดิมแหละที่แบบว่าจะ overload หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
งานหนักไม่สบายเป็นห่วงสุขภาพอะไร
ใช่เพราะมีช่วงหนึ่งผมเต้นอยู่ เพราะผมเลือดกำเดาไหลโอ้โหนึกว่าเหมือนปีที่แล้วช็อก ไม่คือมันเคยเป็นอย่างเงี้ยมารอบหนึ่งแล้วสรุปคืออ๋อเป็นวันนั้นวันเดียวก็เท่ากับว่าไม่ได้กลับไปเป็นแบบเลือดกำเดาไหลบ่อยๆแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตัวเขาว่ายังไงบ้างคะไม่เลือดกำเดาไหลแล้วนะ
เอาเราก็เก็บไว้สิ ไม่ต้องจะบอก
รู้แล้ว
แล้วตัดออกไหม อะไรเงี้ยครับ ใช่ คุณพ่อคุณแม่สบายดีครับก็อยู่บ้าน อ๋อ ก็ จริงๆผมก็ดูแลเหมือนปกติแหละครับ ยังดูแลดีเหมือนเดิมแล้วก็ ต้องสร้างความเข้าใจเพิ่มขึ้นแหละเพราะว่าหลังๆท่านเริ่มอยากใช้เวลากับเรามากขึ้นเหมือนกัน มีหลายมุมที่เราเริ่มดูออกแล้วว่าแบบ อยากใช้เวลาร่วมแล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราทำยังไงล่ะต่อ ให้วันพิเศษอะไรอย่างงี้กับท่านไหมอาทิตย์นึง
ก็ จริงๆมันมีอยู่แล้วครับแต่แบบอย่างเรื่องทริประยะยาวเนี่ยเลื่อนไปเลยไม่มีทางการทำงาน365วันมันไม่มีทางที่เราจะไปไหนได้เลยครับ นี่ยังไม่รู้นะว่าหยุดสงกรานต์ผมจะหยุดไหม
แต่ว่าก็ตัดสินใจยากกับการที่แบบเราจะ
ไม่ยากครับเพราะว่าชัดมาตั้งแต่แรก ชัดว่าจะเอาตั้งแต่แรกก็เลย ลุย
ปีนี้อาจจะเห็นทำงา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 นปีหน้าจะเที่ยวเที่ยวเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ก็ทำ
ตอบยากเหลือเกิน ก็รอลุ้นดูแล้วกันครับเพราะว่าจริงๆแต่อยากฝากมากนะครับฝากให้ติดตามไม่ใช่แค่ผมด้วยรวมถึงน้องๆอีก8คนที่เหลือคือ มันยากมากนะครับนี่พูดจากใจว่ากว่าเราจะมารวมกันเป็น9คนได้ก็อยากจะให้ มาสนับสนุนกันมาเชียร์กันสนับสนุนคนไทยกัน